สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนฟังด่วน เช็คเงินผู้สูงอายุ 600 โอนต่อเนื่องรอรับเงินเข้าบัญชี ผู้พิการรับอีกคนละ 200 บาทกลุ่มนี้เช็คด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 16 กันยายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแจ้งข่าวสารกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสำหรับเงินพิเศษที่พ่อแม่พี่น้อง2กลุ่มนี้ได้รับเงินกันนะคะในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก่อนรับฟังข่าวสารและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะการโอนเงินของผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้มีการจ่ายเงินพิเศษและโอนให้ต่อเนื่องนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ไม่ต้องกังวลใจไปใครที่ยังไม่ได้รับเงินเงินยังไม่เข้าบัญชีนะคะถ้าหากท่านเช็คว่าท่านมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและทำการผูกพร้อมเพย์แล้วนะคะก็รอรับเงินเข้าบัญชีนะคะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากท่านนะคะเช็คแล้วนะคะว่าผูกพร้อมเพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะภายในวันที่ 7 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะคะแล้วเงินยังไม่เข้าให้นะคะก็รอนะคะรอข้อมูลจากทางกรมบัญชีกลางนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะถึงยังไม่ได้รับเงินนะคะซึ่งเท่าที่อ่านคอมเมนต์นะคะก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะจำนวนเยอะเลยทีเดียวนะคะที่กำหนดนะคะจะโอนตังเข้าให้แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินนั่นเอง เช็คพร้อมเพย์นะคะว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์จริงๆหรือไม่มีปัญหาหรือไม่นะคะให้ลูกหลานของท่านเช็คให้ก็ได้นะคะโดยวิธีการนะคะก็คือเข้าแอปพลิเคชันธนาคารก็ได้นะคะและก็ ลองโอนเงินผ่านพร้อมเพย์นะคะ แล้วก็กดเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนของท่าน 13 หลักลงไปนะคะถ้าขึ้นชื่อว่ามีชื่อท่านนะคะ ก็แสดงว่าท่านผูกพร้อมเพย์แล้วนั่นเองนะคะ ก็รอรับเงินนะคะ ส่วนถ้าไม่ขึ้นชื่อนะคะ แล้วท่านไปผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ ลองเช็คกับธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีปัญหาในการผูกพร้อมเพย์หรือไม่นั่นเองนะคะ ในส่วนของกลุ่มที่ ผูกพร้อมเพย์ภายหลังจากวันที่ 7 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะคะ ก็แน่นอนนะคะว่าเงินยังไม่เข้านะคะ ท่านต้องรอรอบต่อไปนั่นเอง ซึ่งทางกรมบัญชีกลางก็มีการโอนเงินให้ต่อเนื่องนะคะ ในรอบต่อไปนะคะ จะโอนเข้าให้ในวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ค่ะ ใครที่ผูกพร้อมเพย์นะคะหลังวันที่ 7 กันยายนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนเป็นต้นมานะคะ จนถึงวันที่ 3 ตุลาคม 2566 นะคะ กลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินในวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ค่ะ รอรับเงินและเช็คเงินในรอบต่อไปนะคะ ซึ่งก็ขอให้ทุกท่านได้รับเงินนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางช่องก็จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรเงินถึงยังไม่เข้าบัญชีนะคะ เพราะกำหนดนะคะ ก็โอนให้รอบแรกแล้วนะคะ วันที่ 12 กันยายน ถึงวันที่ 14 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา แต่คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุ คอมเมนต์เยอะเลยทีเดียวนะคะ ว่ายังไม่ได้รับเงินกันนั่นเอง ทางช่องจะหาข้อมูลมาฝากนะคะ วันนี้นะคะก็มาต่อกันที่กลุ่มผู้พิการบ้างนะคะ กลุ่มผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินพิเศษเพิ่มอีก 200 บาทนะคะ ก็แน่นอนได้รับวันไหนจะได้รับในวันที่ 20 กันยายน 2566 นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเงินพิเศษนี้นะคะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้รับกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะคะ โอนเข้าบัตรนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ ใช้เป็นบัตรประชาชนแล้วนะคะ ก็จะโอนเข้าให้ 200 บาทเข้าบัญชีนะคะ เลขบัญชีที่ท่านผูกกับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนคนพิการ 13 หลักนั่นเองค่ะ ก็รอรับเงินนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ ในส่วนของข่าวสารที่มีการแชร์ออกมานะคะว่ามีการแจกเงิน 200 เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน วันที่ 20 กันยายน 2566 นี้นะคะ ซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะสำหรับข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน แจกคนละ 200 บาทในวันที่ 20 กันยายน 2566 นี้ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะคะ กรณีที่ผู้โพสต์ให้ข้อมูลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแจกเงินคนละ 200 บาท ในวันที่ 20 กันยายน 2566 นะคะ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วนะคะ ไม่มีนโยบายการแจกเงินนะคะแน่นอนนะคะ
ซึ่งแน่
ก็อาจจะเป็นข่าวสารบิดเบือนมาจากพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่จะได้รับเงินทุกเดือนเพิ่มนะคะ คนละ 200 บาทในวันที่ 20 นั่นเองนะคะ แต่ไม่ได้รับทุกคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็ย้ำคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าไม่ต้องรอรับเงิน 200 บาทนี้นะคะ ได้เฉพาะกลุ่มผู้พิการเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คอยฟังข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งข่าวสารของทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ หรือทางกระทรวงการคลังโดยตรงนะคะ หรือทางเพจสวัสดิการทันข่าวนะคะ ก็น่าเชื่อถือได้ทั้งหมดนะคะ วันนี้นะคะทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ